สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ก็มาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง 61 แล้วทำอะไรต่อดีนะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ ไลฟ์สกิล นะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมก็จะทำเป็นซีรีส์ออกมา เราอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกว่า เฮ้ย การที่คุณจะมาสายรวบรวมเนี่ย คุณต้องมีไอเทมอะไรบ้าง ต้องมีประดับอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง อะไรขนาดนั้น ผมไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ เราเอาแค่คร่าวๆว่า เฮ้ย สายเนี้ย มันยังไง มันประมาณไหน รูปแบบมันคืออะไรนะครับ คุณจะได้เลือกสายได้ถูก ส่วนคุณจะใช้ตัวเด็กตัวหลักตัวอะไรก็ตาม whatever นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ ผมไม่ได้เจาะให้นะครับ ผมไม่ได้เจาะให้ อยากให้คุณไปศึกษาเพิ่มเติม นะครับ อยากให้คุณไปศึกษาเพิ่มเติม หรืออาจจะเหมือนว่าบางช่องที่เขาทำ คุณก็อาจจะไปเรียนรู้จากเขาได้ เพราะเขาเชี่ยวชาญกว่า เขาอาจจะเป็นสายที่เชี่ยวชาญกว่านะครับ อันนี้ต้องบอกกันอย่างนี้นะ ในโลกของ BlackDesert นะครับ บางทีมันจะมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ expert ในด้านนั้นนะ พูดง่ายๆว่าคุณสามารถไปเรียนรู้จากเขาได้ ไปเรียนรู้จากสิ่งที่เขาสอนได้ ไปเรียนรู้จากสิ่งที่เขาแนะนำได้ อันนี้ก็จะดีมากนะครับ คุณสามารถไป หาพวกเขาดูได้นะ ทีนี้อย่างที่ผมทำเนี่ย ผมก็แค่จะแนะนำเฉยๆนะครับ เราแค่แนะนำเฉยๆ ให้คุณเนี่ยได้เข้าใจว่า อ๋อ มันมีในส่วนตรงนี้นะ มันมีแบบนี้นะ แล้วมันน่าสนใจประมาณนี้นะครับ โอเค ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องรวบรวมใช่ไหม เราก็ทำการรวบรวมนู่นนี่นั่นให้ดู ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆให้ดูใช่ไหมครับ ทีนี้วันนี้นะครับ เรามาถึงหัวข้อใหญ่อีกข้อหนึ่งนะครับ ใน EP นี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหัวข้อใหญ่นั่นก็คือเรื่องของการแปรรูปนะครับ เรื่องของการแปรรูปนะครับ การแปรรูปเนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้ตีมอนอย่างเดียว มีการทำโค้งทำ quest บ้าง คุณน่าจะเคยได้เจอนะ หรือแม้กระทั่งไอเทมบางอย่างในเกมนะครับ ที่คุณผู้ชมได้รับมาจากกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีในเรื่องของการแปรรูป นะ จะมีในส่วนของการแปรรูปอยู่แล้วครับ ทีนี้การแปรรูปนะครับ จะคล้ายๆกับการรวบรวม คือแบ่งเป็นหัวข้อย่อย จะมีการแบ่งเป็นหัวข้อย่อยนะครับ นั่นก็คือมีการเขย่าผสม มีการบด มีการตัดฟืน มีการตากแห้ง มีการกรอง และมีการหลอม หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ การแปรรูปนะครับ จะอยู่ในตัว L ของทุกคนนะครับ ปุ่มตัว L นะ กดตัว L ขึ้นมา ทุกคนจะมีการแปรรูปนะครับ นี่คือกิจกรรมการผลิต หลักๆเลย เขย่าผสม นี่แน่นอน เขย่าผสมอันแรกนะครับ การบดอยู่ตรงนี้ ตัดฟืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตากแห้งอยู่ตรงนี้ การกรองอยู่ตรงนี้ และการหลอมอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ในส่วนการซ่อม กดไม่ได้นะครับ ในส่วนแปรธาตุ ในส่วนทำอาหาร ในส่วนหอราชวัง ในส่วนหอแปรธาตุ ในส่วนผลิตกิ้ว และในส่วนการผลิตธรรมดา พวกนี้ถือว่าเป็นการแปรรูปเหมือนกัน แต่ ไม่ใช่ตัวที่มาทำสถานะตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะในส่วนตรงนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับสายอื่นๆในอนาคต นะมันจะไปเกี่ยวข้องกับสายอื่นๆในอนาคตอันนี้เดี๋ยว ค่อยไปเจาะกันทีหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเจาะกันทีหลังซึ่งคุณต้องได้เจออยู่แล้วคุณต้องได้เจออยู่แล้วพวกเนี้ยคุณต้องได้เจออยู่แล้วในการกระทำของพวกนี้คุณมีโอกาสได้เจอสูงครับคุณมีโอกาสได้เจอสูงนะ ทีนี้ไอ้เจ้าผลิตกิลเนี่ยต้องเป็นการทำงานในกิลนะอันนี้ข้ามไปนะครับ การซ่อมข้ามไปนะคุณไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับข้ามไปข้ามไปพวกนี้คือข้ามไปนะ โอเคทีนี้นะครับ แปรรูปนะแปรรูปสิ่งที่เราต้องมีนะครับนั่นก็คือมันจะเป็นความเกี่ยวโยงกับเรื่องของการรวบรวมเสมอนะยกตัวอย่างเช่นผมได้ลองทำมาให้คุณผู้ชมแล้วนะครับนั่นคือการตักน้ำผมตักน้ำมาแล้วนะครับรวมแล้ว69ขวดนะตักมาแล้ว69ขวด เราเนี่ยจะทำการกรองนะคุณผู้ชมเวลาเรากรองน้ำเนี่ยมันจะได้น้ำบริสุทธิ์มาซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำน้ำบริสุทธิ์นะครับคือสมมุติว่าทุกทีที่ผมบอกคือรวบรวมใช่ไหมรวบรวมปั๊บเราบอกเราตักน้ำตักน้ำเสร็จเราทำไงต่อเราเอาน้ำไปขายหรือเอาน้ำไปใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปขายคุณดูนะราคาน้ำอยู่ที่ 5,850 ใช่ป่ะเปิดเมตตลาดขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าแม่น้ำนะพิมพ์คำว่าแม่น้ำใช้คำที่รวดเร็วนะครับนะ ขวดที่เต็มไปด้วยแม่น้ำนะครับไม่มีคน สั่งจอง ขายเลยนะครับไม่มีใครสั่งจองขายเลยมีแต่คนสั่งจองซื้อนะ คุณสามารถขายขวดน้ำเนี่ยครับ ในราคา 6,250 นะในราคา 6,250 silver สามารถขายได้เลยครับสามารถขายได้เลย คุณได้ขวดละ 6,250 silver ในขณะที่ถ้าคุณกรองนะครับถ้าคุณกรองมันจะกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ นะ เมื่อคุณพิมพ์บริสุทธิ์ออกมานะครับเราจะได้น้ำบริสุทธิ์อันนี้มา ขายได้ขวดละ 5,200 นะขายได้ขวดละ 5,200 นะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับมีคนจองซื้อไว้เพียบเลย คำถามเกิดขึ้นครับว่าเอ้าทำไมรวบรวม ถึงขายได้แพงกว่า นะทำไมรวบรวมถึงขายได้แพงกว่าแปรรูปเกมนี้นะครับต้องบอกว่าบางครั้งนะบางครั้งอันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะบางครั้ง1ขวดนะครับ1ขวดน้ำที่เต็มไปด้วยแม่น้ำเนี่ย1ขวดจะเท่ากับน้ำบริสุทธิ์2ขวด หรือ3ขวดแล้วแต่ นะแล้วแต่เดี๋ยวลองดู คือมีโอกาสออก1นะครับถามว่ามีโอกาสออก1ไหมมีนะมีโอกาสออก1แต่ก็มีโอกาสนะครับออก2เช่นกันมาลองดูกันนะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนี่นะปุ๊บเราจะทำสัก1ขวดนะครับเราจะทำสัก1ขวดหรือ2ขวดดูเพื่อดูปริมาณนะครับการได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้3แล้วนะครับ ได้3แล้วนะ ฉะนั้นนะครับถ้าอันนี้ได้2นะคือได้แค่1อย่างเงี้ยครับคือถ้าเราได้1ขวดเนี่ย สู้เราไปขายเรากำไรกว่านึกออกไหมแต่ว่าการแปรรูปนะครับมันส่งผลต่อเรื่องของการอัปเกรด อุปกรณ์อัปเกรดวัตถุดิบของเราวัตถุดิบบางครั้งนะครับมันจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนของอื่นๆยกตัวอย่างเช่นไม้นะครับเดี๋ยวผมเอาเปิดไม้ให้ดู ในส่วนของไม้อย่างนี้นะครับไม้สนแท้ผมเอามาสัก10แล้วกัน ผมเอาไม้สนแท้มาสัก10คุณผู้ชมสามารถสับไม้สนนะครับ ผมใช้ การตัดนะปุ๊บเราก็กดไม้สนเข้าไปมาตัวละครเราก็ทำการสับไม้ นะครับพวกนี้คือการแปรรูปนะครับ พวกนี้คือการแปรรูปนี่เห็นไหมได้กระดานไม้สนมา สมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราจะขายแค่ไม้สนไม่ทำกระดานนะไม่ทำกระดานนะ เราก็เปิดไม้สน นี่เห็นไหมไม้สนนะครับมีการขายอยู่ 5,128 ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับมีคนจองซื้อด้วยนะมีคนจองซื้อด้วยเขาบอกว่าราคานี้มันแพงไปเขาจองซื้อ900คุณอยากขายก็มาปล่อยก็ได้นะครับ แล้วถ้ามาดูแผ่นกระดานล่ะแผ่นกระดานแพงกว่า เห็นไหมแผ่นกระดานแพงกว่านะครับแผ่นกระดานแพงกว่า แผ่นกระดานเนี่ยอยู่ที่ 1,800 นะครับ 1,800 1,900 แต่มีคนจองซื้ออยู่ที่ 1,800 คุณอาจจะแบบเอ้ยฉันอยากขายฉันปล่อยที่ 1,800 เพื่อที่จะเอาเงินเลย ก็ได้นะครับหรืออยากขายเอากำไรสูงๆก็ตั้งในราคาที่สูงถ้ามีคนซื้อถ้ามีคนต้องการเขาก็จะซื้อในตอนนั้นทันทีนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะคุณอาจจะคำนวณได้ว่านะครับอย่างเนี้ยคือใช้5ได้3ใช้5ได้3นะคุณคิดง่ายๆครับสมมุติว่าราคามันคือ900นะมันคือ900นะครับคุณก็เอา5คูณ9เข้าไป นะ5คูณ9เข้าไปก็คือราคาของไม้สน5ชิ้น ออกมาปั๊บ คุณก็มาดูครับว่า เฮ้ย ไอกระดานเนี่ยแผ่นกระดานเนี่ย1ชิ้นเนี่ยมันได้ 1,800 1ชิ้นได้ 1,800 หมายความว่าถ้าเราจะขาย ให้คุ้มเราต้องขายเท่าไหร่ เก็ตไหม เพราะว่าไม้สนเนี่ยเราใช้วัตถุดิบอะครับคือไม้สน5เพื่อที่จะได้แผ่นกระดานไม้นะเพื่อที่จะได้แผ่นกระดานไม้ทีนี้ไอการได้แผ่นกระดานไม้มาเนี่ย บางทีมันออก1ก็ได้ครับ มันออก1มันออก2ก็ได้คือถ้าถามว่ามันออก2เนี่ยมันคุ้มไหม ใช่ไหมมันออก2มันคุ้มไหมก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่า1ชิ้นได้ 1,800 ไง1ชิ้นได้ 1,800 แต่ถ้ามันออกแค่1มันจะไม่คุ้มหรือเปล่านะครับ นะมันจะไม่คุ้มหรือเปล่าคุณจ่ายตั้งถ้าเกิดคุณขายเพียวๆเนี่ยคุณอาจจะได้เงินเยอะกว่า ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องมานั่งคำนวณเราต้องมานั่งดูถามว่าการที่เราจะได้วัตถุดิบเยอะขึ้นส่งผล นะครับเราจะได้วัตถุดิบเยอะขึ้นเนี่ย คะแนนการแปรรูปส่งผลไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะครับมีผลอยู่เหมือนกันมีผลอยู่เหมือนกันที่เราเนี่ยจะได้วัตถุดิบเยอะขึ้น นะเราจะได้วัตถุดิบเยอะขึ้นเราจะได้ของเยอะขึ้นมีผลนะครับแต่มันไม่ใช่ตัวการันตี 100% นะอันนี้โดยส่วนตัวนะครับไม่ใช่ตัวการันตีบางทีคะแนนคุณเยอะจริงแต่มันก็มีโอกาสออก1อยู่ดีเพียงแต่ว่าโอกาสออก1จะต่ำ นะครับต่ำกว่าจะมีโอกาสออก2ออก3มากขึ้น ฟีลลิ่งให้คุณคิดประมาณนี้คุณจะได้เข้าใจถึงระบบว่าอ๋อถ้าเราคะแนนเยอะถ้าเรานู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะได้รับ ของที่เยอะขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยให้คุณคิดไปในเชิงนั้นนะครับฉะนั้นถามว่าแปรรูปคุณหลีกเลี่ยงได้ไหมไม่ทำได้ไหมตอบว่าได้นะครับได้นะคุณรวบรวมอย่างเดียวเราก็ขายแต่ยังไงก็ตามการแปรรูปสำคัญอยู่แล้วนะครับการแปรรูปสำคัญอยู่แล้วและการแปรรูปมีเรื่องของการทำ quest มาเกี่ยวข้อง นะการแปรรูปมีเรื่องของการทำ quest มาเกี่ยวข้องการแปรรูปมีผล ในส่วนของที่เราต้องรู้เราต้องทำนะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปไม้ที่สูงขึ้นเช่นบางทีเราทำแผ่นกระดานไม้สนเราอาจจะอยากทำแผ่นกระดานไม้อัดสนเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของการทำไม้อัด พอเราทำไม้อัดเสร็จมันจะขึ้นไปสู่ระดับทนทานก็จะเป็นไม้อัดสนทนทานก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำไม้อัดสนทนทานก็จะเป็นการไล่ระดับขึ้นไปซึ่งในส่วนตรงนี้ครับคุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคุณอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมมันจะมีอยู่ในส่วนของภูตดำด้วยนะครับที่จะมี quest แนะนำนะคุณสามารถเปิดภูตดำขึ้นมาได้แล้วก็ไปในส่วนของนำทางเนี่ยนะครับเลื่อนขั้นการแปรรูปเลื่อนขั้นการรวบรวมพวกนี้นะครับจะเป็น quest ที่พาคุณไปรู้จักกับ NPC ที่เขาจะแนะนำคุณได้ว่าคุณควรที่จะทำ quest อะไรเขาต้องการอะไรเพื่อให้คุณทำ quest นั้นๆถามว่ามันส่งผลอะไรมากไหมจริงๆบาง quest นะครับหรือ NPC บางตัวจะให้ความรู้เรื่องของการทำบางอย่าง ในส่วนของบางคนนะครับที่เป็นมือใหม่ตอนนี้บางคนอาจจะทำ quest สิ่งหนึ่งอยู่ที่เป็น quest ได้รับของเนาะผงแสงจันทร์มอดไหม้ใช่ไหมเพื่อที่จะทำ V ประดับนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ทราบนะครับลองไปหาข้อมูลกิจกรรมเพิ่มเติมดูนะเกี่ยวข้องกับการแจกไอเทม V นะครับประดับ V คุณลองไปหาดูนะครับทีนี้เวลาคุณทำเนี่ยมันจะมีส่วนของสะเก็ดโยนาซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่านะครับให้ย่อยประดับ นะให้ย่อยประดับคำว่าย่อยประดับหมายความว่ายังไงหมายความว่าให้ใช้ตัว L เนี่ยแหละครับแล้วไปที่คำว่าหลอมเมื่อเรามีประดับนะครับเหมือนเหลือไอเทมนี้เราสามารถกดไอเทมเข้ามาแล้วทำการหลอมเพื่อที่จะแปลงสภาพจากไอเทมมันกลายเป็นวัตถุดิบได้ เมื่อเราได้ความรู้ในการหลอมประดับมานะครับเราจะสามารถหลอมประดับชิ้นหนึ่งให้ได้สะเก็ดโยนาขึ้นมาได้ ซึ่งไอความรู้เนี้ยนะครับคุณจะต้องเดินทางไปนู่นบาเลนเซียเลยนะเดินทางไปบาเลนเซียเลยเพื่อที่จะมาคุยกับ NPC คนนี้นะครับโอซาดิล่าเพื่อที่จะรับไอเทมนะเพื่อที่จะรับความรู้ในการหลอมให้ได้สะเก็ดโยนา นี่นะครับนี่คือรูปแบบหนึ่งนะนี่คือรูปแบบหนึ่งของตัวอย่างว่าเฮ้ยการที่เราจะหลอมของบางอย่างหรือเราจะผลิตของบางอย่างเราต้องมีความรู้ก่อนฉะนั้นในส่วนของตรงนี้คุณอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำขั้นต่อไปเราทำขั้นสุดเราจะทำขั้นสูงเราต้องมีความรู้จากตรงไหนต้องไปหาจากที่ไหนแน่นอนละอันนี้อาจจะต้องเป็นงานของพวกคุณที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับไม่ว่าในช่องของผมหรือในช่องอื่นๆมีข้อมูลนี้อยู่แล้วนะครับลองพิมพ์ค้นหาดูแต่ถ้าจะหา Word เนาะว่ายังไงเนี่ยคุณอาจจะลองพิมพ์ Word ด้วยประโยคนั้นดูก็ได้ของที่คุณอยากจะได้ในตอนแรกของผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ต้องนะครับอาจจะไม่ต้องคุณก็แค่ค่อยพยายามทำไปค่อยๆแปรรูปไปไม่ว่าจะเป็นตัดไม้เอามาแปรรูปเป็นไม้สนไม่ว่าจะเป็นตักน้ำเอามาแปรรูปเป็นน้ำบริสุทธิ์หรือคุณจะตักน้ำแล้วขายอย่างเดียวไม่ต้องแปรรูปก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกไปอันนี้มันคือโหมดของแปรรูปผมแนะนำว่าคุณควรที่จะแปรรูปในของบางอย่าง มันทำเงินได้ดีและมันเป็นที่ต้องการถ้าคุณรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ก่อนจากกันไปนะครับในส่วนของการแปรรูปจะมีชุดอยู่ชุดหนึ่งคือชุดที่ผมใส่อยู่นี่คือชุดเมดนะครับเรา สามารถใส่ชุดเมดเพื่อที่ว่าเราสามารถแปรรูปจากคลังเก็บของได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยิบของออกมายกตัวอย่างเช่นคุณจำเรื่องของไม้สนได้ใช่ไหมครับที่ผมต้องหยิบไม้ออกมาสับถ้าคุณเก็บไม้สนเข้าไปคุณจะไม่สามารถสับไม้จากตรง นี้ได้เห็นไหมผมไม่สามารถกดเพื่อที่จะสับไม้ได้เพราะเราไม่มีไม้สนแล้ว แต่ถ้าคุณใส่ชุดเมดนะครับในคำสั่งของคลังเก็บของจะมีคำว่าแปรรูปเกิดขึ้นคุณสามารถกดแปรรูปจากตรงนี้ได้และคุณสามารถใช้สับไม้ตรงนี้ได้ คำถามคือการทำแบบนี้ดียังไงเวลาคุณสั่งคนงานไปเก็บของหรือแม้กระทั่งคุณดองของไว้เก็บของมาเองจากการแปรรูปจากการรวบรวมต่างๆนะคุณเก็บของไว้จากการแปรรูปต่างๆรวบรวมต่างๆมาเก็บไว้ในคลังเก็บของมันอาจจะมีปริมาณที่เยอะถ้าผมต้องเอาปริมาณ 4,375 ชิ้นเนี่ยมาใส่ตัวไว้ผมจะใส่ไม่ได้เห็นไหมมันจะขึ้นว่าหนักเกินไปแต่ถ้าผมแปรรูปไอ้ 4,375 ชิ้นเนี่ยมันจะใช้น้ำหนักของตัวละครผมและใช้น้ำหนักของคลังเก็บของคือไอเทมที่เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปจะอยู่ในคลังเก็บของเสมอส่วนไอเทมที่แปรสภาพออกมาแล้วจะอยู่ในตัวละครของคุณฉะนั้นถ้าช่องของตัวละครคุณเหลือเฟือและน้ำหนักคุณเหลือเฟือคุณจะสามารถแปรรูปสิ่งของได้ Infinity ไปเรื่อยๆครับผมไม่อยากใช้ว่า Infinity มันมีข้อจำกัดแหละแต่มันจะแปรรูปได้เรื่อยๆนะมันจะแปรรูปได้เรื่อยๆและมันสะดวกมากนะครับกดเริ่มต้นเห็นไหมครับผมทำการสับไม้โดยที่ผมไม่ต้องมีไม้อยู่ในตัวเองและไอเทมที่ผมสับไม้มาได้จะเข้าสู่ตัวทันที เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วคุณก็ปล่อย AFK เลยครับ จากนี้คุณก็ปล่อย AFK เลย เหมือนที่ 2 คนนี้ทำเห็นไหม หรือ 3 คนนี้ทำนะครับ ทุกคนจะใส่ชุด maid กันทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่ ทุกคนจะใส่ชุด maid กันทั้งนั้นเลย เพื่อที่จะทำการ แปรรูปนะครับ คุณจะเห็น กลุ่มคนมายืน ออกันตรงนี้ได้ แล้วก็บางคนจะใส่ชุด maid แล้วก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือการ AFK แบบหนึ่ง คุณผู้ชม ผมแนะนำเรื่องของการแปรรูปให้คุณผู้ชมเข้าใจไว้นะครับ มันจะดีไม่ดี มันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเข้าใจมันหรือเปล่าว่าต้องทำอะไร ของบางอย่างคุณทำออกมาแปรสภาพออกมา หรือผลิตออกมาแล้ว มันอาจจะเป็นของกากก็ได้ อาจจะไม่มีมูลค่าเหมือนอย่างน้ำก็ได้ น้ำขายขวดเปล่าๆ คุณได้ราคา แต่ถ้าคุณเป็นขายน้ำบริสุทธิ์ที่แปรสภาพแล้ว อาจจะไม่มีราคาก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครจะรู้ว่าต่อให้คุณขายน้ำเปล่าๆ การได้กำไรจากการขายน้ำที่แปรสภาพแล้ว อาจจะได้กำไรมากกว่าก็ได้ ตรงนี้คือสิ่งที่ต้อง เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณงงสงสัยหรืออะไรยังไงสามารถ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ในเพจหรือในDiscord นะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับ Discord ใครอยากเข้าก็ลองค้นหาในชุมชนของช่องผมดูจะมีลิงก์อยู่นะครับ สามารถกดเข้าไปได้ และเดี๋ยวผมจะอนุมัติยศให้ทีหลังนะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายบายจ้า บ๊ายบาย